Long, want you all night long.
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ mercular.com นะครับ ก็คราวนี้ครับกลับมาพบกับลำโพงปาร์ตี้ยอดนิยมจากแบรนด์ JBL ที่ทิ้งช่วงจากรุ่นก่อนหน้านี้มานานถึง 3 ปี นั่นก็คือลำโพง jbl xtreme 3 เลยครับ มาครั้งนี้พร้อมกับการอัปเกรดทั้งรูปร่างหน้าตาที่ทันสมัยมากขึ้น การเชื่อมต่อที่ปรับปรุงให้เป็นรุ่นใหม่และส่วนของฟังก์ชันกันน้ำที่ Extreme มากกว่าเดิมกับราคาที่ 11,900 บาท ซึ่งจะมีฟังก์ชันอะไรอัปเกรดอีกบ้าง และน่าใช้งานกว่าเดิมมากแค่ไหนเรามาดูกันเลยครับ เริ่มจากอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ ก็มีมาให้ตามนี้เลยครับ ในด้านของภาพรวมและก็ดีไซน์นะครับ ตัวนี้มาในดีไซน์สไตล์เดียวกับรุ่นที่ 2 พร้อมด้วยจุดเด่นอย่างหูด้านข้างสำหรับคล้องสายสะพายที่ตัวสายยังคงให้ที่เปิดขวดเอาใจสายปาร์ตี้อยู่เช่นเคยนะครับ ซึ่งคิดว่าจุดนี้น่าจะถูกใจสายปาร์ตี้มากๆครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องไปหาที่เปิดขวดเพิ่มนะครับ สำหรับขนาดในรุ่นนี้จะใหญ่กว่า Xtreme 2 เล็กน้อย โดยยาวกว่าประมาณ 10 มิลลิเมตรและหนากว่าประมาณ 2 มิลลิเมตรครับ ส่วนเรื่องของน้ำหนักนะครับ ก็ถือว่าพอดีพอดีหยิบพกพาถือได้สบายๆที่ตัวนี้ 1.94 กิโลกรัม ซึ่งเบากว่ารุ่นที่แล้วอีกนะครับ ส่วนรูปร่างหน้าตาถ้ามองไกลๆก็ดูใกล้เคียงกับรุ่นที่แล้ว แต่ถ้ามองใกล้ๆจะเห็นได้ว่า JBL เขาปรับปรุงมาให้ดูทันสมัยและน่าพกพาแบบสุดๆ ซึ่งส่วนที่ต่างกันของรุ่นที่ 3 และรุ่นที่ 2 ก็มีตามนี้เลยครับ อันแรกเลยครับ ปุ่ม pattern ใหม่นะครับ เปลี่ยนจาก JBL Connect Plus มาเป็น Party Boost เรื่องที่2ก็คือไฟแสดงแบตเตอรี่ด้านหน้าเนี่ยเปลี่ยนจากจุดเป็นขีดยาว บัมเปอร์กันกระแทกด้านข้างเป็นแบบใสสำหรับวางแบบตั้งได้ด้วยนะครับ ส่วนด้านใต้เปลี่ยนจากขาตั้งธรรมดามาเป็นแถบกันลื่นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าปรับปรุงไม่เยอะมากนะครับสำหรับด้านดีไซน์แต่ให้ความรู้สึกที่ใหม่และทันสมัยมากขึ้นครับ ในด้านของการควบคุมนะครับ ก็ควบคุมได้ง่ายๆ ด้วยปุ่มที่อยู่บนตัวตามนี้เลยครับ สเปคบลูทูธนะครับ การเชื่อมต่อตัวนี้ใช้บลูทูธเวอร์ชัน5.1 นะครับ ส่วนช่องเชื่อมต่อแบบมีสายก็จะอยู่ที่ด้านหลังของลำโพงและมีฝาปิดสำหรับกันน้ำด้วย ซึ่งข้างหลังก็จะมีพอร์ต aux 3.5 สำหรับต่อเครื่องเล่นเพลงนะครับ ช่อง USB-C สำหรับชาร์จแบต หรือจะจ่ายไฟออกก็ได้เพื่อชาร์จสมาร์ทโฟนได้เหมือนกันนะครับ และสุดท้ายเป็นช่อง USB Type A ที่เขาจะรองรับการจ่ายไฟออกเป็น power bank เท่านั้นนะครับ สำหรับการใช้งานและฟีเจอร์เสริมนะครับ ตัวนี้เขาจะมี JBL Party Boost มาก็เป็นเวอร์ชันที่อัปเกรดจาก JBL Connect Plus ในรุ่นที่แล้ว เรียกได้ว่าเป็นมาตรฐานใหม่ของลำโพง JBL รุ่นต่อๆไปนั่นเอง ซึ่งตอนนี้รุ่นที่รองรับ Party Boost นะครับจะมี Boombox 2 Charge 5 Pulse 4 และ Flip 5 ครับ โดยการทำงานของ Party Boost ครับเขาจะมี 2 โหมดให้เลือกใช้งานเลยครับ อันแรกเลยก็คือ Party Mode ก็คือโหมดขยายเสียง โดยสามารถนำลำโพงตัวอื่นที่มี Party Boost มาต่อกันแบบไร้สายได้มากถึง 100 ตัว วิธีการง่ายมาก ๆ ครับ เพียงเชื่อมต่อ Xtreme 3 เข้ากับสมาร์ทโฟน จากนั้นกดปุ่ม Party Boost ก็จะมีเสียง แล้วจึงนำลำโพงอีกเครื่องมาวางใกล้ ๆ เปิดเครื่องแล้วกดปุ่ม Party Boost ให้มีเสียงเช่นเดียวกัน ตัวลำโพงเขาก็จะเชื่อมต่อกันโดยอัตโนมัติ โดยไม่ต้องนำลำโพงตัวต่อๆไปมาต่อกับสมาร์ทโฟนแล้วครับ อีกโหมดหนึ่งเลยครับก็คือ Stereo Mode นะครับซึ่งจะขับเสียงแยกซ้ายขวาออกจากกันเลยนะครับ อันดับแรกครับก็คือเชื่อมต่อลำโพง 2 ตัวเข้าด้วยกันก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่แอปพลิเคชัน JBL Portable จากนั้นเปลี่ยนจาก Party Mode เป็น Stereo เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ โดยสามารถตั้งค่าได้นะครับ ว่าจะให้ลำโพงตัวไหนเป็นอยู่ด้านซ้าย หรือลำโพงตัวไหนไปอยู่ด้านขวาสลับกันได้อย่างอิสระครับ ซึ่งเรามี Xtreme 3 มา test กับ Flip 5 นะครับ ตรงนี้ถือว่าใช้งานได้สะดวกทีเดียวครับ สเปคอื่นๆนะครับในเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่นครับอัปเกรดมาจากเดิมที่ IPX7 ตัวนี้กันน้ำกันฝุ่นด้วยมาตรฐาน IP67 นะครับซึ่งจะกันฝุ่นได้มากกว่าเดิมครับในส่วนของแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ 15 ชั่วโมงเท่ากับรุ่นที่แล้วเลย ซึ่งก็ถือว่าเพียงพอแล้วสำหรับการพกพาไปฟังนะครับ ก่อนจะไปฟังเสียงครับก็เล่าสเปคเสียงให้ฟังก่อนเลยครับวูฟเฟอร์เขาให้มาขนาด 2.75 นิ้วมา 2 ตัวเลยครับ พร้อมแรงขับ 25 วัตต์ RMS แล้วก็จะมี tweeter ด้วยนะครับ ขนาด 0.75 นิ้ว 2 ตัวแรงขับ 25 วัตต์ RMS เท่ากัน ก็เรียกได้ว่าสเปคตัวนี้จัดเต็มมากๆนะครับ ซึ่งก่อนจะไปฟังเสียงครับ เรามาสรุป key highlight ให้ดูอีกรอบครับ
Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I live, the dream I knew. This
Sweet delivery is never guaranteed, no matter the place or time. Oh, I like when you're whispering and really listening.
Listening.
Time is on, time is on our side. I won't let no one put us down now. Time is on, time is on our side. We can make our dreams come true. Yeah. Time is on.
Hey, Bill, I'm in the mood for a switch up. I hit the function, hit the rose till I hiccup. I hit the stage and leave with money that's a stick up. She picture perfect, so I told him I'm a flick up.
Stare at you, I see you break. You're going down in every way. Your fear is mine, mine to take.
โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเบสเนี่ยให้มาแบบจุใจมากๆ เป็นลูกมวลใหญ่ๆ เนื้อแน่น Impact แรงปะทะแบบตุ๊บตับถึงใจแถมยังลงได้ลึกแบบ Deep Bass อีกด้วย งานนี้บอกเลยว่าคอเบสหรือสาย EDM ถูกใจแน่นอนครับ ส่วนย่านกลางเนื้อเสียงมีความใส โปร่ง ฟังง่ายชัดเจนเสียงร้องคม Image เสียงกว้างในระดับที่เกินตัวลำโพงไปมากนะครับ ย่านของเสียงแหลมก็ให้รายละเอียดที่ครบถ้วนแจกแจงได้อย่างสมจริง ทอดไปได้สูงครับไม่มีสากไม่มีเสี้ยนแถมออกเป็นประกายเล็กน้อยด้วยนะครับ ด้านของมิติเสียงนะครับมีความโปร่งกว้างให้เสียงความดังที่ขับเสียงได้เต็มห้อง เวทีเสียงก็ไม่ได้กว้างมากนะครับ ถือว่าพอประมาณจัดวางเครื่องดนตรีได้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยดีครับ ซึ่งทางเราก็เอาไปเทียบกับ Xtreme 2 นะครับ ซึ่งผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปฟังกันดูครับ
Tell me why'd you have to go and drive me so crazy? Now I'm feeling lost without you and I just can't be. Without you, baby, want you all night long, want you all night long.
โอเคครับ ก็ลองเทียบกับรุ่นที่ 2 จะเห็นได้ว่าภาพรวมเนี่ยทำออกมาได้ใกล้เคียงกันมาก แต่ถ้าแนวเสียงออกสดใหม่ให้รายละเอียดที่ครบครันครับ ตัวใหม่จะทำได้ดีกว่า เรียกได้ว่าเสียงดีขึ้นเกือบ 40% และเชื่อว่าถ้าเปิดไปนานๆครับ driver เขาก็จะ burn แล้วก็ลงตัวยิ่งกว่านี้ เสียงดีขึ้นไปอีกระดับเลยครับ งานนี้พูดได้เลยว่า JBL เนี่ยทำการบ้านมาดีจริงๆ Xtreme 3 เขาก็มาแทน Xtreme 2 ได้สบายๆ และด้วยเรื่องเสียงที่ครบเครื่องครับ ตรงนี้ครับทำให้เหมาะกับแนวอย่างร็อก ฮิปฮอป EDM หรือว่าป๊อปร็อกก็ฟังได้ดีหมดเลยครับ
The death of you.
ก็ขอสรุปจบเลยครับ เจ้า jbl xtreme 3 ก็เป็นลำโพงที่ใครกำลังมองหาลำโพงพกพาแบบครบเครื่องสะพายพกพาไปได้ทุกที่ขนาดกำลังดีน้ำหนักพอดีพอดี ใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายและหน้าตาทันสมัยไม่ขี้เหร่เลยครับ ใช้งานง่ายต่อเพิ่มแบบไร้สายได้ รวมถึงตัวนี้ใช้งานเป็น power bank รองรับทั้งพอร์ต USB-C และ Type A นะครับ และที่เจ๋งสุดๆเลยก็คือที่เปิดขวดในตัวเนี่ยแหละครับ เรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นของตัวนี้เลยครับ กับราคาที่ 11,900 บาทเท่านั้น งานนี้ใครที่อยากอัปเกรดรุ่นใหม่ครับ ก็ย้ายมาได้เลยครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน
You can get out of the sliding
สุดท้ายนี้ครับหวังว่ารีวิวนี้จะสามารถช่วยคุณตัดสินใจเลือกซื้อลำโพงของคุณได้อย่างดีขึ้นนะครับ ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ถามมาที่ด้านล่าง แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ Channel เราด้วยนะครับ และใครที่อยากได้ครับ กดสั่งซื้อได้ที่ www.mercular ทางลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ แล้วยังไงพบกันใหม่กับคลิปรีวิวหน้าครับ สวัสดีครับ
The distance between us.